ท่านใช้บริการคนพันอย่างนี้ แต่ละคนเนี่ยนะครับมีมงกุฎไม่น้อยกว่า18 มงทั้งนั้น สำแดง ความโง่ออกมาเป็นระยะระยะ และความโง่ก็จะติดผู้นำเป็นระยะระยะ เพราะทั้งหมดมันคือการทายท้าประชาชน แต่ผมเนี่ยนะครับไม่ต้องเอาไอ้ศิระจับมานั่งนับขนจักรแลมันหรอก แต่บอกว่าไอ้การดูถูกประชาชนแบบนี้ จบไม่สวยสักคน ท่าทางวางก้าม ทำตัวเป็นอันธพาล ไอ้คนแบบนี้ใจเล็กกว่าขามดอีกจำปากไว้นะ อีกคนหนึ่ง ก็รับมาเป็นทางเพราะมีต้นเห่าต้นหอน เสกสกลเพื่อนรักของผม ซึ่งมันเป็นด็อกเตอร์ครับ เป็นด็อก มันบอกว่าที่บอกว่ามันอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดมันขอเถียง ว่าผมกับณัฐวุฒิเนี่ย ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นผู้บงการทั้งหมด ผมเรียนว่า มันคือคนที่อยู่ติดตัว ยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ไปไหนแรมโบ้ไปที่นั่น ก่อนหน้านี้ นายกทักษิณอุตส่าห์ไปตั้งตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ในประเทศไทยให้กับมันหลงเชื่อมัน เลขานุการส่วนตัวนายกรัฐมนตรี ใครอยู่ใกล้มันก็หลง และสุดท้ายเป็นยังไงครับ นายกทักษิณก็ต้องอยู่ต่างประเทศ นายกยิ่งลักษณ์ก็อยู่ต่างประเทศ ประยุทธ์จันทร์โอชาเก็บกระเป๋าแล้วหรือยัง แล้วเวลาอยู่ใกล้ใคร เขาก็หลงคารมมัน ลิ้นมันในกระดาษทรายยังอาย ผมเรียนกับพี่น้องว่าเกิดมานี่คนโคราชนี่นะครับ ใครกล้าไปถอนสาบานย่าโมบ้าง ตอนทหารเอาตัวไปยึดตอนยึดอำนาจนี่นะครับ เห็นท่าทีนี่นะครับเรียกว่าแรมโบ้แบบนี้ ตานี่นะครับหาสีดำไม่เจอ ตกใจทำอะไรไม่ถูก สาบานว่าตอนนี้ต่อไปนี้จะเลิกเล่นการเมือง ทหารก็ไม่ไว้ใจว่าถ้าอย่างนั้น ให้พาแม่ไปด้วยไปสาบานต่อย่าโม ก็ไปสาบานน้ำตาระไม่ว่าเลิกเล่นการเมืองแล้ว ปรากฏว่าหลังจากนั้น ไปถอนคำสาบาน พลเอกประยุทธ์ครับ ขนาดย่าโม ยังไม่รอดเลย แต่นายกตั้งแต่ทักษิณยิ่งลักษณ์ แรมโบ้ตัวติดเลยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเหมือนกับประยุทธ์วันนี้ ผมรู้ว่าประยุทธ์ชะตาขาดนับตั้งแต่เสกสกลเข้าไปอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลายอย่าเพิ่งไล่มันให้มันอยู่ใกล้ประยุทธ์ เชื่อผมดิครับ นายกรัฐมนตรีที่ไหนไปเปลี่ยนชุดรักษาความปลอดภัย แต่ไม่ยอมเปลี่ยนไอ้ด็อกเตอร์เสกสกล บางคนเรียกว่าเสกสตุนอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้น นี่ผมละเลียดนะครับยังไม่ประหารทีนะครับแค่ลำดับ